สวัสดีครับท่านผู้ชม วิธีการเล่นขี้ เอาประมาณการขี้อะไรมี มีพวก ปุ๋ยปุ๋ยคอก ขี้งัวขี้ควายอะไรแล้วก็มีแกบมีห้ำ วิธีการทำปุ๋ย โบกาชิโบกาชิโบกาชิแหละ ใส่ จุลินทรีย์ จุลินทรีย์ อี เอ็ม จุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับ แล้วก็มี นี่นะครับ กากน้ำตาล กากน้ำตาล บัว ไปตักน้ำใส่ แล้วก็ ผสมใส่กันแล้วก็มาใส่ห้ำใส่แกลบ ใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็มาผสมใส่กันไม่ต้องให้มันชื้นหลาย ไม่ต้องให้ชื้นเยอะเพราะว่าเสร็จแล้วสิไปมักไว้โดยการ ใส่กระสอบใส่ถุงปุ๋ยกระสอบแล้วก็มักไว้ ไว้ใช้งาน พวกนี้จะ คือบ่ให้มันถือแดดเอาไปเก็บไว้ เก็บไว้ในห่มจักประมาณสัก ห้าหกวันก็ว่ากันไปห้าหกวันเจ็ดวัน หรือสิบวัน เพื่อสิเอา เพื่อสิเอาตัวปุ๋ยเนี่ยเอาไปวานลง ไปวานลง ในน้ำ น้ำเพียในในในหนองน้ำ บ่อที่เราเลี้ยงหอยเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไร ให้มันปรับความสมดุลของน้ำ เพิ่มจุลินทรีย์เพิ่มออกซิเจน แต่ว่าเราไม่ต้องมาเฮ็ดปุ๋ยเองก่อนเพราะว่าถ้าไปซื้อ เอาไปซื้ออัน ซื้อจังจุลินทรีย์ที่มันสำเร็จรูปหรือว่าซื้อ พวกสารอะไรต่างๆน่ะ มันก็แพงไปอีกอย่างหนึ่งบ่ได้บ่ได้ลดต้นทุน แต่ว่านี่เราเฮ็ดแบบมันเป็นเชิงธรรมชาตินำ เป็นอินทรีย์อ่ะเขาเรียก เหมือนปุ๋ยอินทรีย์แหละ ตัวเนี้ยพอเขาเก็บได้สักพักเราก็สิเอาไปว่านลงในน้ำมันก็สิเพิ่มมันสิปรับค่าของน้ำค่า พี เอช ใช่ไหม เรียกเรียกค่า พี เอช ของน้ำอ่ะ เพราะว่า ทาง ทางบ่อที่เขาเลี้ยงเลี้ยงหอยเลี้ยงปลามันเคยมีปัญหาเรื่องน้ำเสียมารอบหนึ่งแล้ว ที่เนี่ย มีปัญหาเรื่องน้ำเสียแล้วก็ คนที่ดูแล คนที่ดูแลแล้วก็ เอ่อ คนที่ดูแลผู้เพิ่นเป็น เกี่ยวเป็นแรงเพิ่นเป็นทุนน่ะเพิ่นก็เลยเครียดไปรอบหนึ่งแล้ว นี่แหละเพิ่นก็เลยหาทางว่าเฮ้ยเราเฮาเสียจังไดวะ เราจะทำยังไงให้ให้น้ำเราอ่ะ คือว่าให้น้ำมัน ไม่ถึงกับสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรอกเพราะว่าเขาเลี้ยง ปูปลาหน้าน้ำเลี้ยงหอยเลี้ยง สัตว์น้ำพืชน้ำสัตว์น้ำอยู่ที่นี่ก็ พอเขาให้ เขาให้พวกหัวอาหารลงไปอ่ะ พอให้ลงไปปุ๊บมันก็มันก็เกิดการ ปฏิชีวนะระหว่างน้ำกับ น้ำกับหัวอาหารหรือกับ กับพืชกับผักต่างๆที่เอาลงให้ปูปลาหอยกินอะไรอย่างเงี้ย มันก็สิมีปฏิกิริยาต่อกัน มันก็สิเป็น น้ำก็สิเริ่มเสีย ที่เนี่ยออกซิเจนมันบ่พอ คือถ้าเกิดว่าการระบบน้ำหมุนเวียนน้ำของเราถ้ามันบ่ได้ปุ๊บอ่ะ ถ้าน้ำเสียปุ๊บก็หมายถึงว่า หายนะเกิดขึ้นแล้วครับ ที่นี่ก็เลยอันนี้ก็เป็นเป็น เป็นเอ่อ มันก็บ่แม่นว่าเป็นภูมิปัญญาเลยดอกมันเป็นแบบว่า ก็ร่ำเรียนมาเหมือนกันแหละ ได้สูตรได้หยังมา มาทำเป็นปุ๋ย ซึ่งปุ๋ยตัวเนี้ย ภาษาเกษตรเขาเรียกว่า ปุ๋ยโบกาชิโบกาชินี่แหละ ซื้อออกสีญี่ปุ่นนิดนึงคนเฮ็ดก็มาจากเอ่อ มาจากญี่ปุ่นด้วยกันล่ะคนเฮ็ดก็ได้ จากญี่ปุ่นเจเชแปนเชแปนเชแปน เจแปนใส่วะ <laughs> เอ้ยบ่เป็นเจแปนดอกพี่น้องเอ้ยคน บ้านเฮานี่ล่ะ สรุปแล้วคือมันบ่หยังเราเล่นขี่ดีๆเอง เพราะว่า อันนี้ก็วิธีการเฮ็ดซื่อๆดอก ไทย กรรมวิธีในการทำให้เบิ่งซื่อๆเพราะว่า ยัง ส่วนที่นั่นเฮาเบิดแล้วดิเนาะส่วนที่เฮาเฮ็ดไว้เบิดแล้วใช่ไหม อ่าหมดแล้ว ส่วนที่เราทำไว้หมดแล้ว ใส่ได้ผลครับตัวนี้ได้ผลเลยแหละบอกเลยว่าได้ผลเพราะว่า เราไปปรับค่าของน้ำอ่ะค่า พี เอช ของน้ำมันก็ดีขึ้น เครื่องเขามีเครื่องวัดน้ำเพราะเขาเฮ็ดตัวนี้ลงไปเรา จากที่น้ำเสียก็กลับมา สัตว์น้ำเราที่เราเลี้ยงก็กลับมา กลับมาดีขึ้นน้ำเราก็รู้สึกสะอาดขึ้นมันไม่เหม็นไม่มีกลิ่นเหมือนเดิมแล้ว แต่มีก็ลดน้อยลง นะครับอันนี้เป็นเป็นสูตรที่ เอ่อ อาจจะ เมื่อยแขนเมื่อยแอวเมื่อยขาในจักน้อย เพราะว่ามันต้องได้ผสมเองคือยัง แต่ว่ามันก็สูมันบ่เมื่อยซ้ำผสมปูนหรอกว่า นี่แหละ เดี๋ยว เนี่ยเบิ้งดีๆครับจะมีรำ รำข้าว มีปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกกับขี้งัวขี้ควายนี่แหละครับ เออแล้วก็ผสมกากน้ำตาล ใส่หัวเชื้อ อ่า อี เอ็ม ลงไป กากน้ำตาลลงไปแล้วก็ อะไรอีกอย่างนะ ก็ไม่มีละ ทำไม่ยากหรอกแล้วก็เอากับคนกันคลุกเคล้ากันให้มัน ให้มัน ละเอียดนะครับ ไม่ให้แห้งจนเกินไปแล้วก็ ไม่ให้มันชื้นจนเกินไป นะครับ แล้วก็เฮ็ดแล้วแล้วก็ เอาใส่กระสอบไว้ แล้วก็ใส่ ใส่กระสอบ ใส่ใส่ถุงปุ๋ย ถุงปุ๋ย ก็ ปุ๋ยปกติแหละเนี่ย ทำเสร็จแล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็เราก็เอาเก็บไว้ไม่ให้โดนแดด ไม่ให้โดนแดดนะครับ สักประมาณ อาทิตย์หนึ่งสัปดาห์หนึ่ง ก็ใช้ได้ เวลาก็เอาไปว่านลงน้ำ โอเคครับ โอเคครับเอาคลิปนี้เอาเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวจังใดจะอัปเดต วิธีการเฮ็ดสวนเฮ็ดเกษตรให้เบิ่งอีกที่หนึ่งครับพี่น้อง บ๊ายบายสวัสดีครับ